สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ หน้างานเราตอนนี้อยู่อำเภอขวาวสินนรินทร์นะครับ งานนี้แบกกันเต็มกล่องเลยครับผม โอเค ไปแล้ว เจ้าเขียวเหนียวซับครับผม งานนี้วิ่งทีง่ายๆครับ สบายๆ ชิวๆ เดี๋ยวจะพาไปดูที่บ่อกันนะครับ หอยหลุม <laughs> เข้าไปแล้ว มาถึงบ่อแล้วครับ นี่ มาไกลนะครับ หากินต่างอำเภอครับผม มารอบนี้จะเป็น SY 1354เนี่ยออกตัวมาแล้วครับ คันนี้เพิ่งจะเปลี่ยนเพลาข้างมาใหม่นะครับ ไปแล้ว ใส่ล้นๆเลยครับ โอเค โอเค เรียบร้อยลั่นๆครับ คันเขียว เยอะแสบแก้วหูมากครับ ไปละ โห มาแล้วครับ เจ้าร็อกกี้คันขาว อันนี้ท่อไม่ลั่นนะครับ แต่แหนบลั่น <laughs> ไปแล้วครับ เนิบเนิบ หลับไม่หลับ เอาเหยียบเหยียบ <laughs> โอ้โห เอาละครับคันนี้ก็จะเป็นร็อกกี้เช่นกันนะครับ ไปแล้ว คันนี้กระบะจะยาวหน่อยได้เนี่ย3.8 เมตรว่านี่ ปากนกแก้วไม่ปิดนะครับเอาใหม่ สั้นละ เรียบร้อยครับ มาแล้วหนึ่ง โอ้ควันขาวออกแล้วครับ วันนี้ลมแรงมาก บ่อยังไม่ชันมากนะครับ ไปเลย เนิบๆนะครับคันนี้ เอาเหยียบแนวนะ อย่า ทำไมขึ้นได้เนียนจังเลย อย่าฝีมือเถอะวะคันนี้ เยอะ เมืองละวะ โอเค มาชมคันนี้ต่อนะครับ ไปไวมาไวจริงๆครับ มาเลย นั่นละ โอ้โห ควันพุ่งครับ คันนี้ท่อไม่ลั่น ขึ้นเนียนๆครับ เนียนๆนิ่งๆ ดินเริ่มน่วมแล้วนะครับ ไปแล้ว เดี๋ยวมาชมเจ้าเขียวเหนียวซับ อีกสักรอบหนึ่งนะครับไปไวมาไวเหลือเกิน วิ่งใกล้ๆนะครับ โอเค พลัดพลัด <laughs> ลั่นมากครับคันนี้ โอ้โหครับ ลั่นทุ่งเลยครับ โอเคครับผม แล้วก็ฝากช่องเบียร์สุรินทร์ไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดหัวใจ กดคอมเมนต์กันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ